ศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่เข้าใครออกใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหนก็ตาม เมื่อได้ร่ำเรียนมวยไทยแล้ว ก็ย่อมใช้แม่ไม้มวยไทยเห็นผล เช่นเดียวกับมวยไทยที่เป็นคนไทยทั่วไป ดังนั้นที่หลายๆท่านบอกว่า เมื่อมวยไทยขึ้นชกและก็ถูกห้ามใช้ศอก ก็จะเสียเปรียบต่างชาติ ในทางกลับกัน ต่างชาติที่เป็นมวยไทย เมื่อถูกห้ามใช้ศอก เขาก็เหมือนกับเรา ก็ต่างฝ่ายต่างเสียเปรียบ เมื่อห้ามใช้ศอกทั้งสองฝ่าย มันก็คือไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนั่นเอง ดังนั้นการชกในกติกา Kickboxing ที่ห้ามใช้ศอก และอนุญาตให้ใช้เข่าได้ จะไม่มีใครเสียเปรียบกัน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ตาม อย่าลืมไปว่านักชกที่มีฝีมือเก่งฉกาจจากทั่วโลก เรียนมวยไทยเกือบ 100% ถ้าหากเป็น Kickboxing โดยตรง โดยไม่มีการเรียนมวยไทย เราก็จะสามารถเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายด้วยลูกตีเข่า เพราะว่าในยุคปัจจุบันเขาอนุญาตให้ใช้เข่าในการชกกติกา Kickboxing ได้ ไม่ว่าจะเป็นรายการ K1 คุนหลุนไฟท์ ชูต Boxing ซานต้ากังฟู และรายการอื่นๆทั่วไป และจากการที่เข้าไปศึกษาประวัตินักชกระดับซูเปอร์สตาร์ของโลก ไม่ว่าจะเป็น Kickboxing มวยไทย และ MMA ทุกคนต่างก็มีพื้นฐานการเรียนมวยไทยมาแทบทุกคน อยู่ที่ว่าเขาจะยอมรับว่าเป็นมวยไทยหรือเปล่าแค่นั้น เหมือนกับนักชกซูเปอร์สตาร์ของจีนคนนี้ เวยรุยนะครับ นักชกกางเกงแดง ซึ่งจีนก็บอกว่าเขาเป็นกังฟูคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ K1 ที่ประเทศญี่ปุ่นได้ แต่เท่าที่ดูรูปแบบการชกของเวยลุย ไม่มีส่วนไหนที่จะบ่งบอกว่าเป็นกังฟูแม้แต่น้อย และหลังจากที่สืบค้นประวัติของเขานะครับ เขาเป็นนักชกจากต้าตงเซียงไฟท์คลับ ซึ่งก็เป็นไฟท์คลับมวยไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน นั่นก็แสดงว่าในความเป็นจริง เขาเป็นมวยไทยชาวจีนดีๆนี่เอง แต่ก็มียอดมวยไทยชาวต่างชาติอยู่หลายท่านนะครับ ที่มีพื้นฐานมาจากมวยไทย และก็ชกมวยไทยมาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบัน เขาจะเบนเข็มมาชกในรูปแบบ Kickboxing ก็ตาม แต่เขาก็ยังกลับไปชกในกติกามวยไทยอยู่มากมายหลายครั้งนะครับ อย่างเช่น มวยไทยเบอร์หนึ่งของอิตาลีคนนี้ จอร์จิโอ เปโตรเซียน ในที่นี้เรามาดูการต่อสู้ที่แท้จริงของวิชากังฟูนะครับ ของท่านมหาปรมาจารย์ทั้งสองท่าน ซึ่งก็เป็นทายาทตระกูลกวนอิมพันมือ และก็ทายาทตระกูลหมัดนกกระเรียน นี่เป็นการแข่งขันจริงๆนะครับ และทั้งสองท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาก และที่สำคัญนี่คือคลิปหากิน ดูสิครับในการประลองครั้งนั้นนะครับท่านก็ทำให้คนจีนหลายท่านตาสว่าง แต่ก็ยังมีคนจีนเกินครึ่งยังเชื่อมั่นว่าพลังที่ท่านใช้ฟาดฟันกันนั้นรับรู้เฉพาะสองคนเท่านั้นเองโอ้แล้วเขามองข้ามกรรมการไปได้ยังไง หลังจากที่ท่านมหาปรมาจารย์ทั้งสองต่อยกันแย่งขนมโอ้ประลองวิทยายุทธกันนะครับท่าน ก็มีการวิเคราะห์วิจารณ์ออกเป็นสองฝ่ายนะมีฝ่ายเชื่อกับฝ่ายไม่เชื่อและฝ่ายที่ไม่เชื่อในจำนวนนั้นนะครับก็มีอดีตกังฟูเก่าท่านหนึ่งมีชื่อว่าชูเกาจิ้ง
อาเสียมเรียบศึกประลองอวิทยายกในข้างนั่งเนาะก็เกิดขึ้นที่เกาะหมาเก้าเนาะและเที่ยเนี่ยคงจริงเป็นจำนวนมากก็ซื้อตัวเข้าไปเพื่อจะชมศึกข้างนั่งแต่ว่าทุกคนก็ผิดหวังเนาะเพราะว่าทั้งต่อยกันเหมือนกับ ย่างขนมลูกโป่งอะไรกันทำนองเนี่ย สำหรับว่าต้องนั่งก็เป็นหนุ่มน้อยเนาะว่าก็ไม่ไล่รู้ถูกอะไรหรอกแต่ว่านะว่าเนี่ยก็หังไปเรียงมวยไทยนะเพราะว่ามวยไทยเนี่ย เป็นของเจียงมากกว่ากังฟูนะและต้องเป็นหนุ่มว่าก็เริ่มเรียงมวยไทยมา ลงเติบนะ
จุดกำเนิดของท่านปรมาจารย์เกาจิ้งนะครับกางเกงแดง ในขณะที่ท่านชกครั้งนั้นนะขึ้นชกกับมวยไทยฝึกหัดนะต้องบอกว่ากางเกงน้ำเงินนี่เป็นมวยไทยฝึกหัดที่มีชื่อว่าหลิวเส้ากวง สำหรับหลิวเส้ากวงนะครับกางเกงน้ำเงินนี่ผ่านการชกมา4 ครั้งนะ กางเกงแดงท่านอาจารย์ชูเกาจิ้งชกมาทั้งสิ้น16 ครั้ง แต่อาจารย์ชูเกาจิ้งนี่แกชกในสไตล์ของกังฟูผสมเทควันโดนะครับเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนมวยไทย ก็มาดูความแตกต่างสิครับว่า ในเมื่อท่านประสบการณ์เยอะกว่านะแล้วท่านขึ้นชกกับมวยไทยฝึกหัด เป็นจังใด สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้อวยมวยไทยนะครับนำมาจากข้อมูลจริงที่ไปค้นหา เนี่ยเห็นไหมเห็นตัว ท่านปรมาจารย์เกาจิ้งนั่นนะเอานั่นนะเอาเนี่ยตีนยันเนี่ยเอาสไตล์เทควันโดผสมกังฟู เอาดูมวยไทยนะครับกางเกงน้ำเงินนะเนี่ย ถอยตั้งรับมาแล้ว ประสบการณ์เป็นรองนั่นเห็นไหมจ้วงหมัดไปแล้วนะ เอาหลิวเส้ากวงนะครับเนี่ย
即係已經係慢晒
เอาพ่วนนะเอาพ่วนนะเอานั่งไงอันแน่เห็นไหมพอโดนคางแล้วก็มากันทีหลัง เขาเรียกวัวหายล้อมคอกเอาเนี่ย เอา
嗰個拳或者個腳就唔
ถ้าภาษาอีสานก็ต้องเรียกว่าหมุนแอบแฮบ <laughs> หมุนแอบแฮบนะครับเนาะ
拳打中咗舒國慶，ฟ้าครึมๆมากอะเล่าไหลจวดเลยแล้วอ๋อนั่นเห็นบ่เห็นไหมเนี่ยท่านอาจารย์เกาจิ้งโอ้ยเอานั่นเอานั่นโอ้โห โอ้ยชีวิตนี้มันช่างลำบากเหลือเกินเอานั่นมองนาฬิกาแล้ววันนี้โอ้ตาย ตายคักคักกูพะนะ
舒國慶咧已經係好攰
เนี่ยท่านเป็นนักสู้นะครับนะ
嗰度咧
เอาคลิปนี้ก็เคยลงนะแต่เมื่อก่อนก็เข้าใจผิดนะ นึกว่าเป็นมวยไทยด้วยกันนะ ท่านอาจารย์เกาจิ้งเนี่ยยังเป็นกังฟูนะครับนะกางเกงแดงนั่นเห็นบ่เนี่ยมองนาฬิกาแล้วนะเอามองนาฬิกากับแปลว่ามองนาฬิกานั่นแหละเอาน่ะเห็นบ่เลียดใดดัวใดดวงนะเอาหมุนแอบแอบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเขาโดนเข้านะเอาเนี่ยเอาชกมวยไทยมา4 ครั้งนะครับนะเนี่ยเห็นบ่ตีเข้าแล้วนั่นเว้ย เนี่ยเอาอาจารย์เกาจิ้ง <laughs> เอายกขาไม่ขึ้นนะครับ เอาปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นเจ้าของค่ายมวยไทยที่ฮ่องกงนะครับนะกางเกงแดงเนี่ยมาดูความแตกต่างเนี่ยตอนนี้ก่อนจะเรียนมวยไทยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมท่านเอราแนไหมเนี่ย โอ้โห เอา
打離身嘅，
ก็ต้องเรียกว่ามวยสำนักสงฆ์นะครับนะ อันนี้ท่านเรียนกังฟูมาตั้งแต่เด็กนะครับกางเกงแดงนะ แล้วก็มาเรียนเทควันโดเสริมนะเนี่ยชกมา16 ครั้ง เอาเลือดดังก็ไหลนะครับ มุมน้ำเงินเนี่ย
情之下佢好攰嚇比較。
เอา
咁啊，第三回合都打完。
อันนี้เป็นมวยไทยนะครับหลิวเส้ากวงเนี่ย เอาแกก็หัดมายังไม่นานนะ
即刻將個口膠近咗，因為好攰啊。
เนี่ย เอาปรากฏว่าหมดยกสุดท้ายนะก็
右
หมดเรี่ยวแรงกันตัว
左拳咧就冇辦法跟得住。嗱，呢一下咧，佢個右手撥得好靚啊，但係右膝起得唔係
เนี่ย เอานั่นนะ โอ้ เอาท่านก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับนะ และต่อมาท่านปรมาจารย์ชูเกาจิ้งนะครับมาก็เรียนมวยไทยได้ประมาณ1 ปีนะอันนี้กางเกงแดง หลังจากที่ท่านพ่ายแพ้ไปนะ เรียนมวยไทยได้1 ปีผ่านการชกมาแล้ว2 ครั้งนะชกแบบมวยไทยนะครับนะแพ้1 ครั้งชนะ1 ครั้ง และนี่เป็นการชกครั้งที่3ของท่านในกติกามวยไทยเต็มร้อยแต่คู่ชกไม่ใช่มวยไทยนะครับเป็นกังฟูนะ เป็นวูซูนะเขาเขียนในภาษาจีนนะ วูซูกับกังฟูกับอันเดียวกันนั่นตัวเนาะ เอายกแรกเริ่มขึ้นว่าจังไรโอ้ยอยากเบาเล่าแห้งแล้วล่ะ ปวดนะเห็นบ่เบิ้งท่าทางการตั้งการของอาจารย์นี่ยกขายอกยอกนี่เอา ติดสไตล์ของเทควันโดมานะครับแงงดากนี่เห็นบ่เอานั่นน่ะเอานั่นน่ะจ้วงแล้วเอาน่ะนี่ เอายังแงงดากทีเอาล็อกบ่เอาตีแล้วเห็นบ่น่ะตีเข้าตัวนั่นน่ะเอาล็อกมาเอาตีเข้าตีเข้านั่นน่ะเอานั่นเอาซ้อยแล้วซ้อยแล้วเอาซ้อยแล้วฟันศอกเอาฟันศอกยังไม่เป็น ว่าจังไดกรรมการแยกทำไมสู้ปะนะเอากรรมการก็มีเดินย่นจักน้อยอยู่ดอก เอาเตะซ้ายตัวกังฟูเอาว่าจังไดเอาอันนี้ก็เรียกว่ามวยสำนักสงฆ์นะครับแต่ว่ากำลังขออนุญาตดิ ขอใบอนุญาตตั้งเป็นวัดนั่นแหละ
เอานั่นเอานั่นนะจ้วงมัดขึ้นเอาตีเข้าวะ เอาก็ได้เปรียบตรงเข่านี่แหละครับมวยไทยนะ แต่นี่ก็ให้ฟันศอกด้วยนะแต่ท่านปรมาจารย์เกาจิ้งเนี่ย ฟันศอกยังไม่เป็น เอายางเขาหาโอ้นั่นเห็นว่าถึกเตะลมมาแล้ว ล่องเบิงตี มันคือผู้ใหญ่ก็เขาแท้เอาท่านผู้ชมชาวจีนส่วนมากเชียร์กังฟูนะครับนะเนี่ย กรรมการคือเฮาแท้
แยกเม็ดสู้
พนะ อุ้ยพวนนะเห็นไหมนะ เอาเนี่ยโอ้ ยถึกเตะหำดังป๊อกเลยต้องหันเอา ซีดนั่นตัว เว้ย มันก็แปลกอยู่เนี่ยเนาะคนถือเตะหำนี่แต่ว่าอันทรมานดิ แต่ว่าท่านผู้ชมบัดหัวเราะอันนั้นนะว่าหันนะเห็นว่าผู้สาวหัวเราะเอาว่าจังไดเก่าที่เอายอกเข้าอันตัวล่องบางทีโอ้ยเอาแทงเข่าเข้าลิ้นปรีนะครับเนาะเอาเสยไปหอดปลายข้างมาแล้วหันดังปอกหลดเอาแอละแน่ เอาลูกบ่เนี่ยเอากองเชียร์กับเชียร์ให้ลูกเนาะครับ พอเขาเชียร์กังฟูดิ เอากรรมการนับฮอดใจคือนับซาตายมันแท้
เป็ด สู่บ่
พนะ เบื้องหน้าคือบักสันจรคนชัยภูมิ กังฟูนะครับเอาว่าจังไรอาจารย์เกาจิ้นเอาขวดน่ะจ้วงด้วยมัดนั่นตัวเนี่ยเฮ้ยเอารูปร่างได้เปรียบนี่เห็นบ่เห็นบ่อันตัว เขาจับขาทางลงเนาะครับเนาะ เอาหมดยกละตี เอาหมดยกแรกนะได้หนึ่งนับมาแล้ว เอา อะไรใครจะมาเปรียบเทียบให้เห็นเนาะครับเนาะว่า อย่างเดินย่น ว่าการเรียนมวยไทยเนี่ยก็สามารถต่อสู้ได้จริงแล้วก็ป้องกันตัวได้จริงนะครับ ก็มีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ของจีนนะก็โดนหาเรื่องนะครับ มีปัญหาเรื่องการจอดรถแกเดินหนีแล้วนะแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่เลิกลานะครับก็เลยเตะเสยปลายคางปรากฏว่าเสียชีวิต ก็คือล้มลงไปแล้วก็หัวนอกพื้นแล้วก็ชัก ก็คงจะนำมาลงไม่ได้นะครับเนาะ เอาต่อไปยกที่สองอู้ยอ่อนซ่อนเดินย่น ว่ามันจอดได้แต่เฮลิคอปเตอร์นี่ว่าเอาว่าตั้งแต่ยกที่สองตัวเห็นบ้านเราถือเตะอีกแล้วเอาแท่งเขาบ่เอานั่นเอานั่นยอกเข้าอีกแล้วเอานั่นซับศอก <laughs> นั่นเอานั่นโอ้ยเอาลองเบิ้งลองเบิ้งเอามีหมัดอย่างเดียวนะมีหมัดอย่างเดียวหรือเอาตีเขานั่นเอาศอกเอานั่นเว้ยลือสีบทเขียดนั่นแหละพวกหันนั่นนะแงงดากทิพก็เป็น เอาพวนนะเตะขาเอาพวนเอาโอ้ยเอาโดนถีบสวนนะครับจุกแล้วนะ ถีบเขาหน้าท้องอะไรพวกหันดังป้องล่างแบบนึงโอ้โห อ้าวโดนถีบเข้าที่เก่าแล้วว่าจังได เอาปรากฏว่าสู้ไม่ไหวนะครับเนาะ เอาน่ะเห็นไหม อันนี้ก็คือนิสัยของคนจีนบางจำพวกนะครับ เนี่ยขว้างปาสิ่งของเนี่ย การแพ้ชนะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ ก็จะมาลุ้นให้กังฟูชนะแล้ว เว้ยถึกนอกระสมน้ำหนา เอากับปรากฏว่าท่านอาจารย์ชู่เกาจิ้งนะครับเอาแม่นหยังล่ะคือดำดำมึงสิ ห้วยนั่งลงทำไม เอาอาจารย์ชูเกาจิ้งนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกนักชกกังฟูไปได้ วันทอง เว้ยโก้ปันยังนะ พวดนะลูกไส้ก็ขึ้นมานะ ล่องเบิงตี ในยุคปัจจุบันนะครับท่านอาจารย์ชูเกาจิ้งก็เป็นเจ้าของค่ายมวยไทยที่ฮ่องกง ก็เป็นค่ายมวยไทยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง มียอดมวยไทยอดีตยอดมวยไทยนะก็เป็นโค้ชอยู่ที่นั่นหลายคนนะครับ เอาก็ต้องขอจบเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ